สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของโจทย์ปัญหาเศษส่วนและจำนวนคละต่อจากวันเมื่อวานนะคะ ค่ะเราก็มาดูกันเลยโดยที่เปิดไปที่แบบฝึกหัด 2.9 นะคะ ต่อจากหน้าเมื่อวานเลยนะคะ ที่เราทำกันไป2ข้อเมื่อวานค่ะ เปิดไปเลยที่หน้า 81 ค่ะ เดี๋ยวเราอ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะคะ ข้อ 3 เขาบอกว่า คุณครูซูมกันนิดนึง โอเค ประมาณนี้ ก่อนนิดนึง เขาบอกว่านุชใช้น้ำปลาปรุงอาหาร นุชใช้น้ำปลาปรุงอาหารไปเศษ2ส่วน25ของน้ำปลาที่มีอยู่ นี่คือประโยคแรกที่เขาบอกกับเรานะคะ ไปดูประโยคถัดไปค่ะ เขาบอกว่าน้ำปลาที่ใช้ไปเนี่ย คิดเป็น 54 มิลลิลิตร คำถามถามว่านุชเหลือน้ำปลากี่มิลลิลิตร นี่คือคำถามนะคะเราไปดูวิธีคิดกันค่ะว่าข้อนี้เขาคิดกันยังไง ก่อนอื่นเราจะวาดรูปขวดน้ำปลาก่อนนะคะ อ้าว ขอวาดอีกหนึ่งทีนะคะ อ้าว อีกหนึ่งทีแล้วกัน โธ่ ทำไมแค่สี่เหลี่ยมดูวาดยากจัง โอเค เรียบร้อย เรามาดูที่ประโยคแรกสีฟ้ากันเลยนะคะ เขาบอกว่านุชใช้น้ำปลาปรุงอาหารไปเศษ2ส่วน5ของน้ำปลาที่มีอยู่ ความหมายของอันนี้คืออะไร ความหมายของอันนี้ก็คือขวดน้ำปลาเนี่ยถูกแบ่งเป็นกี่ส่วนคะ 25 ส่วนนั่นเอง 25 ส่วนแบบเท่าๆกัน และนุชใช้ไปแค่เท่าไหร่คะ 2 ส่วนนั่นเอง และ 2 ส่วนนี้คิดเป็นเท่าไหร่คะ 54 มิลลิลิตรนั่นเอง ไปดูกันนะ สมมุติถูกแบ่งเป็น 25 ช่อง แต่คุณครูจะไม่วาดถี่ๆเป็น 25 ช่องนะ สมมติ นักเรียนดูตรงนี้ อันนี้คือ 25 ส่วนใช่ไหม หรือ 25 ช่องใช่ไหมคะ แต่เขาใช้ไปแค่กี่ช่องคะ 2 ส่วน เหลืออีกกี่ส่วนคะ ถึงจะเป็น 25 ช่อง มีทั้งหมด 25 ส่วน ตรงนี้เป็น 2 ส่วน และตรงนี้จะเป็นกี่ส่วนคะเด็กๆ ก็เป็น 23 ส่วน และส่วนที่นุชเขาใช้น้ำปลาไปก็คือ ส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่นุชเขาใช้น้ำปลาไป 23 ส่วนตรงนี้คือไม่ใช่ส่วนที่เขาใช้ก็คือส่วนที่เหลือ และ 2 ส่วนตรงนี้คิดเป็นเท่าไหร่คะ 54 มิลลิลิตร ตัวย่อมิลลิลิตรคือมล.จุดนะคะ คำถามถามว่า และ 23 ส่วนที่เหลือเนี่ยนะคะ คิดเป็นกี่มิลลิลิตร นี่คือคำถามของเขา เดี๋ยวเราจะมาหากันค่ะว่า 23 ส่วนที่เหลือคือกี่มิลลิลิตร ไปดูวิธีทำเลยค่ะ ในส่วนวิธีทำเดี๋ยวคุณครูจะย่อนิดนึงนะคะ โอเค เราจะมาเขียนกันก่อนเลย ว่าจะเหมือนเมื่อวานเลย ตัวอย่างเหมือนเมื่อวานเลย เขียนประโยคนี้มาก่อน เพื่อที่เราจะเอาประโยคนี้ขอโทษทีค่ะคุณครูเลื่อนผิดโอเคเห็นแล้ว เราจะเขียนประโยคนี้มาก่อน เป็นประโยคที่เป็นใจความหลักของเราเลย เพื่อที่เราจะมาแปลงเป็นข้อล่างๆถัดไปนะคะ เขียนว่า น้ำปลา ที่ใช้ไป คือเท่าไหร่คะ เศษ2ส่วน25 ซึ่ง คิดเป็น เท่าไหร่คะ 54 มิลลิลิตร แสดงว่าไง แสดงว่าน้ำปลา2ส่วน เท่ากับเท่าไหร่คะ 54 มิลลิลิตรนั่นเอง ก่อนนะค่ะเถอะมือไปโดน คิดเป็น เขียนย่อแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอกระเถิบขึ้นไปอีกบรรทัดหนึ่งแล้วกัน คุณครู ขอโทษทีที่เผลอเว้นบรรทัดไป โอเค ถัดไปเราจะหาน้ำปลา พออันนี้เราเขียนจากประโยคข้างบนนะคะ นี่ก็คือ2ส่วน 54 มิลลิลิตร ถัดไปเราจะเขียนให้เหลือแค่1ส่วนทุกครั้งค่ะ น้ำปลา1ส่วน คิดเป็น เท่าไหร่คะ 54 อันนี้2เท่ากับ54 ถ้า1ก็คือเอา54ไปหารอะไรนั่นเอง หารตัวนี้ก็คือเลขอะไรคะ 2 หน่วยก็เหมือนเดิมเป็นมิลลิลิตรเหมือนเดิมค่ะ ถัดไปเราต้องการหาน้ำปลากี่ส่วนคะ ส่วนที่เหลือก็คือกี่ส่วนลูก 23 ส่วนนั่นเอง อันนี้1ส่วนเท่ากับ54ส่วน2ดังนั้นถ้า23ส่วนก็คือเอา23ไปคูณกับอะไรคะ54ส่วน2นั่นเอง มันมีส่วนข้างล่างก็คือเลข2เนาะ มันสามารถตัด54ได้ลงตัวแน่นอนค่ะ เพราะว่า54เป็นเลขอะไร เลขคู่นั่นเอง2ตัดตัวมันเองได้1 2ตัด54ได้เท่าไหร่ ลองตั้งหารตรงที่ว่างนะคะ2อะไรได้5 2 2 4 ลบกันออกมาได้1ดึง4ลงมา2อะไรได้14คะ ก็เป็น2 7 10 4 ลบกันได้0ไม่มีตัวให้ดึงแล้ว ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ27นั่นเอง พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว ตรงนี้เป็น1อ้าวคุณครูขอโทษค่ะ ตรงนี้เป็น1ก็คือจบแล้ว ก็จะเหลือแต่ข้างบน ที่เอา23ไปคูณกับ27ตั้งเลยค่ะ 3คูณ7ได้เท่าไหร่คะ3 7 21 3 2 6บวก2ก็เป็น8เมื่อ3คูณครบทุกตัวข้างบนแล้ว ตัดส่วนตัดทดทิ้ง แล้วก็เติม0ต่อไปตาเลข2ค่ะ2คูณ7ได้14 2คูณ2เป็น4บวก1เป็น5ค่ะ1บวก0ได้1 8บวก4ได้12อันนี้ก็เป็น621เท่ากับ621หน่วยเป็นมิลลิลิตร ตอนตอบตอบให้ทวนคำถามข้างบนด้วยนะคะเขียนว่านุชเหลือน้ำปลา621มิลลิลิตรเอาแบบนี้เลยนะคะค่ะเราไปดูข้อ4กันต่อเลยค่ะคุณครูขออนุญาตเขียนวิธีคิดรอเลยปึ๊บเรามาอ่านโจทย์ไปพร้อมกันเลยค่ะข้อ4เขาบอกว่าป้านวลขายน้ำดื่มไปเศษ7/10ของน้ำดื่มที่มีอยู่อันนี้คือประโยคแรกที่เราได้นะคะถัดไปไปดูต่อเขาบอกว่าแล้วยังเหลือน้ำดื่มอีก105ขวดก็คือป้านวลเนี่ยเขาขายไปแล้วเศษ7/10ของน้ำดื่มที่มีอยู่แล้วเขาก็บอกว่าพอขายไปเสร็จแล้วแค่เศษ7/10เนี่ยก็ยังเหลือน้ำดื่มอีกนะอีก105ขวดคำถามถามว่าป้านวลขายน้ำดื่มไปแล้วกี่ขวดเดี๋ยวเราจะมาวาดรูปกันค่ะตอนวาดรูปมันจะทำให้นักเรียนดูออกมากขึ้นไปดูสมมติอันนี้คือจำนวนน้ำดื่มของป้านวลทั้งหมดนะคะ แล้วเขาบอกว่าน้ำดื่มของป้านวลเนี่ยถูกแบ่งไปทั้งหมดกี่ส่วนคะ 10 ส่วนหรือ 10 ช่องนั่นเองใช่ไหมลูก และป้านวลขายได้กี่ช่องคะ 7 ส่วนหรือ 7 ช่องนั่นเองคุณครูจะให้ตรงนี้คือส่วนที่ป้านวลเขาขายได้นะ น้ำที่ขาย ส่วนอันนี้คือน้ำที่เหลือ น้ำที่ขายนี่คือเท่าไหร่คะ เศษ7ส่วน 10 ใช่ไหม แสดงว่าทั้งหมดนี้ถูกแบ่งเป็นกี่ช่องเลย อันนี้แบ่งเป็น7ส่วน ทั้งหมดนี้มีกี่ส่วนคะ 10 ส่วนใช่ไหม อันนี้เอาไปแล้ว7เหลือฝั่งนี้อีกเท่าไหร่คะ ถึงจะครบ10เหลืออีก3นั่นเอง แล้วเขาบอกว่าไงคะ 3 ส่วนที่เหลือเนี่ย คือกี่ขวดคะ 105 ขวด เดี๋ยวเราจะเอาประโยคข้างบนเนี่ยแหละค่ะมาเขียน เป็นบรรทัดแรกของวิธีทำเลย และจะเอาประโยคนี้แหละมาแปลเดี๋ยวครูย่อส่วนก่อนดีกว่า รีไซส์ อ้าว ไม่เป็นไร เอาแค่นี้ก็ได้วิธีทำขีดเส้นใต้2เส้น เสร็จแล้วไปต่อเลย เรามาดูกันนะคะ เราจะเขียนประโยคข้างบน สักหนึ่งรอบ แต่ประโยคนี้มันไม่ค่อยสัมพันธ์กัน มันไม่เหมือนข้อข้างบนที่นักเรียนทำนะลูก อันนี้เขาคืออะไร เขาให้มา7ส่วนกับน้ำที่เหลือ ซึ่งมันคนละส่วนกัน ดังนั้นประโยคข้างบนนี้คุณครูจะขอเอาตรงนี้มาเขียนละกัน ว่าน้ำที่เหลือคือกี่ส่วนคะ 3 ส่วน ขอโทษทีค่ะ ขออีกทีนึง น้ำที่เหลือคือเศษ3ส่วนอะไรนั่นเอง 3ส่วนในกี่ส่วนคะ 10ส่วนก็คือเศษ3ส่วน10คิดเป็นเท่าไหร่คะ เหลือกี่ขวดเอ่ย 105 ขวดนั่นเอง ถัดไปเลย น้ำ3ส่วน คิดเป็นเท่าไหร่เอ่ย น้ำ3ส่วนคิดเป็นกี่ขวดคะ 105 ขวด เราก็จะมาหากี่ส่วนคะ กี่ส่วนที่เขาต้องการให้หาเอ่ย เขาให้หาน้ำดื่มที่ป้านวลขายไปก็ต้องเป็นกี่ส่วนคะ 7 ส่วน แต่ก่อนจะไปหา 7 ส่วนนักเรียนจะต้องหากี่ส่วนก่อนเอ่ย 1 ส่วนออกมาก่อนในบรรทัดที่2นะคะ น้ำ1ส่วนก็จะคิดเป็น อันนี้3ส่วนได้105ขวด ถ้า1ส่วนก็คือเอา105ไปหารอะไรนั่นเอง หาร3นั่นเองค่ะ ถัดไปเราต้องการน้ำกี่ส่วนคะ 7 ส่วน ก็จะคิดเป็น เอา 7 ไปคูณกับอะไรคะ 105 ส่วน 3 นั่นเอง 3 มันตัดกับ 7 ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราจะลองเอา 3 ไปตัดกับ 105 ดูนะคะ ตรงนี้มีพื้นที่ว่างๆเหลือ ลองตั้งเลย 105 หาร 3 3 อะไรได้ 1 ไม่มี ก็ต้องเป็น 3 อะไรได้ 10 3 3 คูณกันได้ 9 10 ลบ 9 ได้ 1 1 5 ลงมา 3 อะไรได้ 15 คะ 3 5 15 นั่นเอง ลบกันมาได้ 0 เท่าไหร่คะ 35 3 ตัดตัวเองได้ 1 3 อะไรได้ 105 คะ ก็คือ 35 นั่นเอง ที่เหลือ 1 เขาจัดการเสร็จแล้วก็จะเหลือแค่เอา 7 ไปคูณกับ 35 ได้เท่าไหร่คะ 7 5 ได้ 35 7 3 ได้ 21 บวก 3 ก็เป็น 21 22 23 24 เท่ากับเท่าไหร่คะ 245 ขวดนั่นเองเสร็จแล้วเราก็ไปต่ออบตอบเลย เขียนเลยค่ะ เขียนทวนคำถามด้วย เขาถามหาว่าอะไร เขาถามว่า ป้านวล ขอโทษนะคะ ขอลบหน่อย เขียนใหม่จะได้สวยๆ ป้านวล ขาย น้ำ ดื่ม ไปแล้วกี่ขวดคะ 245 ขวดนั่นเอง แบบนี้ ค่ะ คุณครูมั่นใจว่านักเรียนส่วนใหญ่ทำได้นะคะ ค่อยๆทำไปพร้อมกันก่อน เราจะได้เจอโจทย์ที่หลากหลายมากขึ้น ตอนไปสอบเราจะได้ เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ในการทำโจทย์ที่มากขึ้น ตอนสอบก็จะทำได้นะคะ ว่าโจทย์มารูปแบบนี้เราจะพลิกแพลงยังไง ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีเรื่องมาสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ